ก็ซื้อเท่านั้นน่ะ
อะไร
ห้าสิบ
ห้าสิบนะ
ห้าสิบ ให้คนอื่นเขากินบ้างเขารอตั้งสองคนน่ะ
ถามว่าเหลือไหมเหลือแต่ ไปดูในตะแคงตะแคงหม้อ
อ๋อ ล่วงไปคนอื่นไม่ได้กินนะ
ร้านนี้เขารีบไปรีบกลับเนี่ยหนึ่ง
ครับ
ปัง
น้ำมันจะน้อยหน่อยนะพี่ขอโทษที
เดี๋ยวพี่ไปใส่น้ำที่บ้านก็ได้ น้ำคนละลิตร ชื่อบางบาง
บางอุ้ม
ครับครับขอบคุณครับพี่
เฮ้ยวันนั้นยอดไลค์ตั้งเยอะแน่เท่าไหร่นะ
ไม่รู้
ที่บอกว่ามีแต่ตีน
ได้ห้าสิบครับ เอาเลยเฮ้ย โอ้ผมลืมเลย
ระวังนะเหลือไม่ได้กินนะ
เอาไปมึงนะพี่นะ
เอามา
เอาของพี่ได้ก่อนเหรอ
จ่ายตังค์เขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ่ายตังค์เขาก่อน
น้ำมัน
แป๊บนึง